สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของรัศมีของบอลลูน เมื่อเราสูบลมเข้าไปในบอลลูนด้วยอัตรา ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ อันนี้เราก็ต้องใช้สูตรของปริมาตรทรงกลมก่อน เพราะว่าบอลลูนเราจะตีว่ามันเป็นรูปของทรงกลมนะคะ สูตรของเขาก็คือ v เท่ากับ สี่ส่วนสาม พาย r กำลัง สาม สูตรนี้ แล้วเราก็ดิฟทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ ดิฟเทียบกับเวลาเพราะว่าหน่วยของเราเป็นเวลาอยู่ เราก็เลยจะได้เป็น dv by dt เท่ากับ สี่ส่วนสามพายเป็นค่าคงที่ก็เขียนแยกเอาไว้ ดิฟ r กำลัง สาม ก็ได้กลายเป็น สามอาร์ กำลัง สอง แล้วก็ติด dr by dt เอาไว้นะคะ แล้วเราก็แทนค่าเท่าที่เราแทนได้ก็จะมีเป็น ห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตัวนี้คือ dv by dt เราก็แทนลงไปเป็นเลข ห้า เท่ากับ สี่ส่วนสาม แล้วก็พายคูณกับ สาม แล้วก็ r ของเราก็คือเลขนี้นะคะ สิบ เมตร อันนี้ก็คือตัว r ก็แทนไปเป็น สิบกำลังสอง แล้วก็ติด dr by dt เอาไว้ อันนี้คือตัวที่เขาต้องการหาตัวนี้ แล้วที่เหลือเราก็ย้ายข้างสมการหานะคะ สาม กับ สาม ตัดกันหายไป ดังนั้น dr by dt ก็เลยเป็น สิบกำลังสองคือ หนึ่งร้อย คูณกับ สี่ ก็จะเป็น สี่ร้อย พาย ไปส่วนที่ ห้า นะคะ แล้วถ้าเราไปลองกดเครื่องคิดเลขออกมา ค่ามันจะได้อยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ ประมาณนี้นะคะ หน่วยก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีเนาะ อันนี้ก็คือคำตอบข้อนี้นะคะ